ไล่แต่บ่เงินนั่นค่ารองที่
แล้ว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 ก็แล้วจบแล้วจบ
แล้ว แล้วแล้วเนาะ
เออแล้วแล้วพอได้จบกันเมื่อเช้านี่
อ๋อ ใครเนี่ยอยู่ซะ
อืม
ที่ว่ายังบ่ได้เงินได้คำนะ
อืม แม่บ่แล้วเพิ่นบ่ให้เว้าได้เรื่องนะมีแต่ว่า
อ๋อเพิ่นบ่ให้เว้าเนาะ
อืม
โดยโดย
อืมก็เว้าก็ได้แล้วว่าเออเว้าแล้ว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 ก็แล้วจบก็แล้วน่ะก็บ่เป็นหยังเนาะเนาะ
บ่กะบ่ถามถามไปว่าเออแบบ เออเนาะเนาะถามไปว่าเออมื้อ
อืม
เออ
นั้นมันยังบ่ได้นะ
เออยังบ่ได้มื้อนี่
ประตูว่า
อืม
หาหมู่มาเกี่ยวข้าวบัดบ่มีเงินให้เนาะ
เออเออเออได้แล้วเพิ่นมาถอกแล้วเมื่อเช้านี่
แม่น อืมโดยโดย
แล้วก็เฮ็ด ใบอันนี้ที่เพิ่นก็มีนะเฮาใบนี้
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ เฮือนตู้พายอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมมายามทางประตูพายนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้เข้ามาเมื่อวานนี้เนาะแต่ว่า เฮาก็พยายามเข้ามาหาประตูอยู่เนาะเป็นกำลังใจให้เพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะทางประตูเพิ่นก็ อยู่คนเดียวคือเก่านั่นแหละเนาะ ก็ยัง แบบมีโอกาสเข้ามาหาเพิ่นกันมื้อนี้ก็ ฮอดเฮือนฮอดชานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยประตูเพิ่นก็ตากข้าวตากน้ำนั่นแหละเนาะมื้อนี้ก็ได้เพิ่นก็บ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้อง ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันทางประตูพายนั่นแหละเนาะก็สิบ่เว้าหลายใจห่างพ่อแม่พี่น้องอ่ะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยทางประตูพายเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะทางบ่บอยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันโดย
เนาะ
เด้อประตู
อืมสบายดี
สบายด
โอี
สบายด้ี
เพราะแนวอันขายน้ำเนาะหาสอบหกสอบ
ฮะ ขายข้าวนะ
อ๋อ
ขายได้
มัน ขายแล้วมือจะบิดน่ะเนาะ
อืม
ของไผก็อยากกินไผก็อยากได้
ใครก็อยากกิน
อ๋อคนที่เจ้าหาไปเกี่ยวให้เห็นบ่
เออเออ จำเป็นขายก่อนแล้ว
สบายดีวะโต้
สบายดี
คนที่อันเจ้าอัน นั่นเห็นบ่
เออผู้จ้างก็จะ
เพิ่นอยากได้เงิน
อยากได้เบิดทุกคนนะเนาะกับพอดีขายอัน
อ๋อ
พอดีได้ล้านหนึ่งแล้วก็พ่อพอดีพ่อก็เจ้านะ
เพิ่น อืม
อืม
ห้าชอบ
หาสอบได้ล้านหนึง
อ่า
โอ้ข้าวไหม้โลเท่าไรข้าวไหม้เดียวนี่
โลห้าพัน
โลห้าพัน โอ้ข้าวไหม้มันถึกเนาะ
มันถือกับเฉพาะมันก็นักหน่อยเนาะ
อืม
ในเมื่อเช้าเนี่ยเขาก็เอื้นใส่ยาแล้วเขาไว้กินว่าอันนั้นขายพอได้แก้
อืม เลย
นี่ซื่อๆดอก จังหวะขายขึ้นเมื่อนั่นโลดแล้วมือปั่นโลดแล้วเนาะ
อ๋อ
แก้มามือพวก
เจ๊มากับปันดิบเลย
ปั่นดิบเลย
โอ้บ่ได้แค้นบ่โดดเพิ่น
บ่นะเขาก็เป็นสละน้อยเนาะ
อ๋อ
กูมือนี่โอ้ยคนมันไม่จะปั่นด้วยนะ
ไอ้ไผเกี่ยวแม่นป้านเนาะเดี๋ยวนี้เนาะมาตากหมางเอา
ปั่นโลด มาตากมากเอา
โอ้แบบนั้นก็ขับเถื่อนแน่เนาะ
บ้านนี่ อันตู้จะขายมันก็ไม่ได้ยากเขาก็ซื้อรถเนาะ
อ๋อ
นี่ห้องอบเนี่ย
อ๋อทำผู้ใดปั้นได้จะขายแล้วก็ขายเลย
เพื่อน ขายรถเลยแกเขารถแล้ว
อ๋อของเจ้าก็มันที่ถึงนะเจ้าขายเป็นข้าวเปียกแบบนี้
เออ
อืม
ขายเป็นกระเปียกเลย
โดยโดย
จังว่าแล้วพระ
เป็นอะไรอัน ไล่แต่บ้องเงินนั่นค่ารองที่
แล้ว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 ก็แล้วจบแล้วจบ
แล้ว แล้วแล้วเนาะ
เออแล้วแล้วพอได้จบกันเมื่อเช้านี่
อ๋อ ใครเนี่ยอยู่ซะ
อืม
ที่ว่ายังบ่ได้เงินได้คำนะ
อืม แม่บ่แล้วเพิ่นบ่ให้เว้าได้เรื่องนะมีแต่ว่า
อ๋อเพิ่นบ่ให้เว้าเนาะ
อืม
โดยโดย
อืมก็เว้าก็ได้อยู่แล้วว่าเออเว้าแล้ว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 ก็แล้วจบก็แล้วน่ะก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
บ่กะบ่เฮาถามถามไปว่าเออแบบ เออเนาะเฮาถามไปว่าเออมื้อ
อืม
เออ
นั้นมันยังบ่ได้หั้นนะ
เออยังบ่ได้มื้อน่ะ
ประตูว่า
อืม
หาหมู่มาเกี่ยวข้าวบัดบ่มีเงินให้เนาะ
เออเออเออได้แล้วเพิ่นมาถอกแล้วเมื่อเช้านี่
แม่น อืมโดยโดย
แล้วก็เฮ็ด ใบอันนี้ที่เพิ่นก็ยืนเฮาใบหนึ่งได้
อ๋อ
ใบอันเฮ็ดยาห้างเนาะ
โดย
ที่เพิ่นก็ก๊อปมาแล้วตัวนี้ก็ไว้ในชานบ้านเฮานี้
อืม
อืม
โดย
นั่นแหละแหละก็ดีแล้วเฮาว่าเนาะบ่มีไผเว้าไผแล้วบาดนี่อืม
อืม
โดย
เห็นได้ก็ได้แล้วมันจบกันแหละจบกันข้างแล้วบาท ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่มีไผเว้าไผได้แล้วบาด
โดย
เขาจะได้ผัวก็เอาเขาจะได้เมียก็เอาบ่มีไผนั่นนะ
อืม ประตูยังสิเอาเมียอยู่ป่ะ
<laughs> จังว่านี่แหละตอนนี้ บางทีก็เอาก็มีแล้วเนาะ
อ๋อ
มาบ่ได้แล้วเนาะประตูเนาะ
เข้ามาในใจอยากเอาแน่นอนตู้
ก็หลายเทื่อกันมันก็ยุ่งยุ่งยากแหละก็บางทีหักจักก็ว่าดอกก็บ่ว่านั่นนี่ดอกเนาะ
แม่นยังเนาะยังคิดกัน
อืม อืมยัง ยังคิดไปหลายอันหลายแนว กูมือนี่นอนอุกนี่อุกก็อุกจะมั่งเฮือนนี่จังว่าอู้จังว่าอุกอ่างแหง
ยังสิมั่งอยู่บ่เฮือน
เยอะบ่มั่งปะสิเอาไว้ได้ได้ซะ
เอาต้องเชื่อแบบว่า คำว่ามีผู้อยากกัน ทั้งเทื่อมีทั้ง เอฟ ซี ทั้งน้องจิมมี่แบบว่าเพิ่นอยากซื้อแบบหยังให้น้องเพิ่นราคา จำได้ประตูอย่างไรราคา
ตะกี้ก็ว่าจะได้สามหมื่นพอแล้วเนาะ อืม
อ๋อ
มีแต่บอกชิงเพิ่นวานนี่โอ้ยมึงไปจะเอาไผอีกมั่งเฮาว่า แต่กูปตาดีนี่ก็ยังอุกอ่างอยู่อืม
มากเนี่ยอะไรก็
ก็บอกชิงอันผู้อัน ว่าอีซีว่าจะมาเฮ็ดเฮือนน่ะว่าจะซื้อเฮือนเฮาโอ้ยซื้อก็คือเก่าแล้วเฮาบ่แม่นดินโตเนาะ
อ๋อ
บอกชิงผู้เสียตานี่เด้
อืมมันเดี๋ยวจะไปชื่ออยู่ในนั้นมวยดินเนาะ
เออบ่แม่นดินซื้อซื้อมั่งก็คือเก่าแล้วเฮาอ่ะดีแล้วเฮาผู้ดีแล้วละมั่งยังสิใครแน่
แม่น
ก็เว้ากันอยู่กับน้องเคยเพราะว่าจะให้มั่งเสียก่อนอย่างนี้ก็ได้ เฮาน่ะว่าในไรแล้วมั่งเนี่ยมันก็บ่ง่ายนะเพื่อสิมาย่อเนาะก็มั่งแหละก็ได้เดือนหนึงก็จะย่อเงินคำก็บ่มีหั่นน่ะ
อืม
อืมน้องเคยเพราะว่ามั่งเสียก่อนนะลุงจะไปไสก็ได้ ถ้าก็ว่าอยากไปหาเงินหาคำก่อนก็บอก
เจ้าสิไปหาเงินบ่
ว่าสั้นแหละเนาะมื้ออื่นนี่ก็จะไปเกี่ยวข้าวในมื้ออื่นนะ
ไปใช้
เกี่ยวข้าวจ้ะ
อืมอยู่บ้านดงโพชีมื้ออื่นนะ
โอ
จังห้วัดตากตัวนี้ให้มันแล้วนะอืม
อืม เลย
ถ้านั่นก็โทรมาก็จักเสียได้ก็ได้คนร้ายเขาก็สิมาเอาลูกลูกหลานอยู่บ้านแฟนอยู่พังนั่นนะ
อ๋อก็มาแบบว่า
อืมจะไปทำงานอยู่ประเทศไทย
อืม
มี เอฟ ซี แบบว่าเอออยากซื้อสมมุติ หมื่นห้าหมื่นหยังที่บ่ได้ขายบ่
บ่หรือหมื่นห้ามันก็เฮ็ดบ่ได้แหละเนาะ แต่อัน
ยันวะ
บ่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 ได้บ่ได้ซ้ำเนาะ แต่อันมุงเนี่ยมันก็
เอาสมมุติประตูไปมั่งมาเนี่ยกี่ทั้งเทื่อมันเทมันหัวมันหยังแบบนี้ จะได้หาหมู่ไปมั่งอีกเบิดเงินจ้าง
บ่
หาหมู่ไปมั่งอีกบัด
หา ลูกหลานมานี่แหละมันก็บ่เบิด ลายปานนั่นดอกเนาะ มาลายก็ได้เสามันกับอันอันมุงแล้วก็ยากับเครื่องมัน อ่ามัน
อืม มั่งมันก็อยู่ทำได้มั่งเอาเสาแล้วมันก็จะ ตะมุนเบิดพุ่นแน่เนาะเฮือนน่ะเนาะ
ยังมุนก็มุนอ่ะมุนก็เรื่องนั้นมันมุนอยู่แล้วเป็นดินเป็นอย่างเนาะบ่ได้สนใจน้ำดินดอก
แบบ แบบนั้นน้ำก๊อกนี่ได้สาธุ
น้ำก๊อกเนี่ยก็สิถมถิ่ม
อ๋อ
เมื่อไปมั่งเฮือนนั่นแหละสิถมเนี่ยนี่ ยังบ่ยังบ่ได้ไปเนาะ มั่งเฮือนแล้วมันได้จังสิถมถิ่มพอได้อันอาบมันฮ้อนมื้อนั้นนะ
เลย
อืม
อืม เดี๋ยวทั้งทั้งแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าอยากมันอยากซื้ออยากหยังเอาบ่น้ำก๊อกน่ะ
โอ้บ่ได้บ่สนใจดอกมันยังบ่บ่บ่มันยังก็อันนี้บ่โลด
ยันวะ
มันก็บ่ได้อันนั้นดอก อืม นั่นอ๋อก็บ่พูดแล้วคณะไปแล้วไปแล้วหาเงินก่อนแล้วหาว่าป้าไปหันแล้ว อืม
เลย
ป้าหันสิก่อนมันบ่มีเงินเนี่ยนะ
เลย
กับก็ยามผ้ายามฝนเนาะคนทางก็ยังลมยังเล็มนะ
เลย
ทางไปก็ยาก
อืม
คือคือเฮาเห็นกัน
ฝากว่าหั่นแหล้วบางทีแบบ ยังกินฮอดกันบางทีกลับคืนหากันก็มีเด้เนาะมันก็บ่แน่ได้บุญเนาะ
บ่บ่
ฮะ อ๋อบางทีน้องกินมีกินฮอดเด้
บ่มีแล้วเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็บ่มีแล้วก็เจ้านะ
คันพอตู้นี่ก็มีอยู่เนาะ
เออก็กะไปอยู่น้อยหนึ่งนั่นแหละเนาะ
อืม
อืมแต่ว่า
คนเฮามันก็บ่แน่
ปะป้าบ้านแล้วจังหวะนี่แล้วอืม
สิกึมฮอด
ก็มีแบบว่าอันผู้สาวน้อยสาวแนวมาแบบมาหยอกมานั่นก็สิยังสิอยากมักอยู่บ่กับเด็กน้อย
<laughs> บ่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 ยาแล้ว
กับเด็กน้อยนี่บ่เอาแล้วเนาะ
ยาแล้วยาแล้ว
ได้ได้
อ๋อถ้าเอาแบบอันรุ่นใหญ่รุ่นหยังอายุประมาณสี่สิบห้าสิบนี่คืออยู่เนาะตู้เนาะ
เออคือไม่ห้างนางหมายเนาะ
อื
แม่นแม่น
ม
ซ้ำนี่แล้วโอ้ยยาแล้วแหละ
อืม
บ่ไหวเนาะ
เมื่อไหว
เลย
เมื่อยเล่นน้ำเผาเด้
แม่นนะก็แล่นนั่นแหละเนาะก็แม่นความมันแหละก็ยาแล้วอ่ะพ่อทำนี่ตัวนี้นะ
อืม
อืม
เลย
มันน้อยนักได้แบบเด็กน้อยสิมาอันอยู่นำเฮาถ้าบ่แก่แบบ
เออกับบ่เสมาเฮ็ดเวียกทำงาน
พ่อเฒ่าอันสุนทรน่ะเจ้าฮู้จักกับเพิ่นอยู่บ่
บ่
เพิ่นก็ได้เมียน้อยเพิ่นก็ได้เมียหลายคือกันนะ
เออ
เพราะว่าแต่กี้เพิ่นก็เดินชายอยู่แถวนี้แถวรักสามรักหยังนี่เพิ่นว่า
แม่น
เออจังว่าแล้วบ่จักเนาะ
ยันว่าเป็นเพื่อนกับเจ้า
เจ้าว่า เนาะ
อืม
<laughs> บ่ บ่ได้บ่ได้ฮู้เพิ่นนะ
เอ้าเพราะว่าถามเพิ่นว่าชื่อไผจักแน่เพิ่นว่าคือได้ยินคุ้นๆมันยังอยู่นะเพิ่นว่าเนาะบ่ว่าเนาะแต่กี้เฮาก็เดินสายอยู่แถวศรีวิไลแถวรักสามนี่หลายอยู่เด้เพิ่นว่า
แม่นแม่น อ่า
เออ
เออแล้วมันก็บ่ฮู้กันเนาะ ก็หลายอยู่ก็คืออัน ร้านเคยเฮานี่ก็คือกันแล้วพญายชงชื่อแล้วเนาะ
เราก็ถึกเมียถิ่มคือกันหั้นแหละเราก็
แต่กี้แล้วอันนี้เมียตายดอก
ว่าสิอัน
คนบ้านเราบ้านแม่แต่กี้แล้วก็เป็น
ว่าจะเอาเจ้าไปนั่งเงิน
ให้เสี่ยวกับเราเป็นอยู่ป่ะ
เฮกเซี่ยวให้เราอยู่
ประตู
แต่กี้แล้วก็อันนั้นว่าพญายชงนี่ก็มาเอาร้านเจ้าของนี่แหละก็ยาแล้วแหละเนาะ
อืม โดยโดย
เราพันมีแน่เราน่ะ
อ๋อ
คนมีพญายชง
โดย
คนที่มีนี่ก็เล่ากับแต่กี้แล้วก็เป็น พวกคนหน้ากรมทางนี่เนาะ
โดย
แล้วก็มีแน่ เอาน่ะมันบ่มี มันก็เป็นไปในนี่ละ ก็ยามันละมันเป็นละอืม
มันก็มีแต่ว่าเบิ่งใบนะเนาะ
เอออยู่ในชีวิตไพมันนี่แหละ
อ่าเฮาก็อยู่ไปตามลูกตามเต้าบอกกันได้บัดนี้เนาะ
เออ
อ่า
อยู่แบบนี้ละ
แนว เพราะว่าเขาก็บ่ได้พร้อมอยู่แล้วว่าแต่ว่าเฮาเอาลูกกับเมียนี่
เออเออเขาบ่พร้อมอยู่แล้วก็ยามมันเป็นในนี่แหละอ่ะนาของเขา
แม่ เราก็คือกันได้พอพอเฒ่าถึงทอดเราก็ว่า
น่ะ
เอาลูกเอาเมียนี่ลูกเต้าบ่พร้อมเราอ่ะ
เออ
คนสุดท้ายวันนี้ เมียเราแห่งเต็กเมียเราแปดคนแต่ละคนนี่ลางคนก็ลูกสามลางคนก็ลูกสี่ ลางคนก็นั่นผู้สุดท้ายนี่ลูกสองคนหากแต่ว่ามันบ่มีผู้เลี้ยงเพราะว่าเขาเมื่อยห้ามแล้วแหละเราอ่ะ
แม่น
<laughs>
<laughs>
มันใจตัวเองเนาะ
แม่นเนาะเป็นใจเราเองเราอ่ะ
ลูกอยู่เมืองไทยก็จนบอกมาจากปากน้ำ
อืม
อืม
โทรมาจะวางหันนะก็ว่า หายบวช แต่กี้นะว่าบ่มีพอเนาะ แล้วก็เลยเจ็บไข้มาแล้วว่าจะมา ล้างตีนล้างมือพอพอดีเป็นโรคโควิด
โอ้
ลูกลูกเมียกงเมียเข้าได้
โดย
อ๋อ
เออ
เลย
จนว่าเฒ่าอยู่พุ่นแหละเมืองไทยพอ
โดยโดย
ก็เอาผัวร้อยเอ็ดนี่
เลย
อืม
ให้กับแม่นความเขาแหละเนาะ หักให้ได้ ก็มันก็บ่จักว่ามันสิเป็นไปในนี่เนาะ
ใจ อื
เลย
ม
ก็บ่ได้เว้าบ่ได้จากันนะอันนี้ก็จะนอนประพิษเพื่อนว่าฉันนี่ซื่อๆดอก
เลยเลยเลย
โดยโดยโดย
บ่ได้ว่ามันเป็นแหละเนาะก็เป็นไปแล้วก็เลยเป็นซี่แหละก็ลูกละลูกหลานเขาก็ทิ่มแน่ก็
เลย
ก็ก็ว่าโอ๊ย หักมากก็คือเก่าแหละเนาะของเลี้ยงเขาใหญ่แหละ
แม่นแม่น
อืม
อืมที่โตจะทิ่มก็ทิ่มแล้วเฮาว่ะ
อ่ะคำว่าอันนั้นก็แน่ใดเพิ่นก็อัน
อืม
ลูกกับเพิ่นก็บ่ป้าเนาะปะพอไว้
เออก็บ่มีเนาะคืออันผู้นี้
แต่อ่ะ
ผู้อยู่นี่คือกันแล้วบ่ให้เราหนีไปใช้ได้ให้เราอยู่นี่ได้
แม่น
นี่ลูกนี่ ผู้ข้าเนี่ยเกิดเป็นคนมาเนี่ยบ่ได้เลี้ยงลูกจาก เพื่อน พวกบ่าวแม่สาวเนี่ยก็ซ้ำบ่ได้เลี้ยงนะเนาะ อันอยู่อันผู้ลูกกกน่ะก็ห้าขวบผู้นี้ก็ สองขวบผู้หนึ่งค่าท้อง
เลย
ยังผู้อันค่าท้องบ่ค่านี้ปะน่ะยัง
บ่
เลย
ผู้นี้นี่ก็ กินดองลูกจะบ่ไปเฮาน่ะได้
โอ
กินด้องพวกนี้จะเป็นอะไร
เลย
บ่ไป
ตอนนั้นก็ได้ก็ไม่ได้ให้ได้เครียดนะ
บ่ได้มีลูกไปแต่คนบ่
เลย
บ่แล้วอันว่าอันดองลูกชาวอันเฮือนนี่เขาจะบ่ได้ไปกิน
อ๋อ โดยโดยโดย
มันก็มาหาลิผู้นี้นะก็บ่เคยทิ่มเขาจักเทื่อดอก
โดย
โดย
เพราะว่า ผู้ใหญ่เขาดีก็แม่นหรือว่ามันก็สิคนในนั้นเนาะ
อืม โดย
โดย
อันเห็นอะไรพอมันกำเนิดมาสองตัวเราบ่ได้เลี้ยงก็ยาเขาว่า
อืม
มีแต่อีนี่แล้วเบิ่งแน่นะ
โดย ผู้เจ้าอยู่เพื่อนนี่ได้อ
เพราะว่าผู้อยู่เฮือนนี่แหละ
อ๋อเพิ่นสิมาเยี่ยมอยู่บ่นี่ค่ะเพิ่นฮู้ข่าวแล้วบ่นี่
อะไรยินว่าสิมาออกลูก
อืม
กัน เนี่ยนี่แล้วบ่ได้โทรมาเนาะ
อ๋อ
ตะกี้น่ะก็โทรมาตลอดละมาละบ่ละมาละบ่มาโทรแต่น้องติงนั่นแหละ
โดย โดย
อืม
ว่าน่ะถึกเลขอีพ่อเอาเอาเงินอยู่หันละเด้อว่าเอาอยู่หันละ ถึกเลขอยู่ลาวคนคนมักลิ้นนะอีนี่ก็ได้
อืม
จังว่าว่านนี่แม่นแหละซุมบ่าวนั้นถามบ่พรถาม ถามว่าคนสิเบนน่ะลานจะน่ะก็ลานเฮานี่แหละเฮาว่า
โดย
อ๋อ
อันเคยมันเคยไปอยู่อัน อยู่น้ำมันอีแดงกันอยู่บ้านบ้านพีนน่ะเด้
โดย
อืม อืมมีแต่ผู้นี้แหละ นั่นแน่นาลูกกานั่นคือว่าแล้วก็อยู่ไกลเนาะ
โดย
ลูกโกกลูกเข้า
คือว่าอันเพื่อนชานนี่สมมุติว่าพ่อตู้บ่อยากเฮ็ดนี่ก็แต่สิอยู่นี่ก็ยังไล่นะว่าเนาะ
เออเอออยู่นี่ก็ได้ <laughs> ครับหาเหตุไป เหตุไปแล้วตั้งเสือกับว่าบ่ได้เนาะ
ผู้อันผู้เพิ่นอยู่นี่น่ะเพิ่นมีครอบมีครัวอยู่อยู่ไทยบ่
เออ
อ๋อ
มีครอบครัวอยู่ไทยกับคนลาวคือกันนี่แหละ
โดยโดย
คนบ้าน
อืม
พุ่นละเมืองชนพุ่นละคนบ้านบ้านแม่เฒ่าบ้านแม่เฒ่าทวด
อืม
ของแม่เฒ่าอันนี้คนนั่นแม่พวกนี้นะคนบ้านกองยากได้แต่ว่าเอิ้นกองยากจะเขาเอิ้นยังเนี่ยเนี่ยเนาะ
โดย
จะเขาเจ้าเอิ้นคำมาจังแหละบ้านกองยากนะมันยาก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเด้เนาะ
เออเปลี่ยนคืออันคำเนี่ยเต่าเขาแหละเปลี่ยน
แม่น
โดย
เป็นคำสวรรค์เนาะ
โดย
จะเปลี่ยนวันอะไรแหละ อืม แล้วเล่ากะ ตะกี้น่ะก็เป็น ตะกร้าทหารอะไรก็ไปน้ำพัวเนาะ ว่าไม่ใหญ่นี่ พอพอใหญ่นี่คนบ้านชีทองนอนแย่งเขานี้
อืม
ชีทองคำเฒ่าเนี่ย แล้วก็เป็นทหารแล้วก็มาน้ำก็เลยว่าออกทหารแล้วแล้วมาอยู่บ้านในนี้
โดย
ตะกี้น่ะนะเออแต่โก้ตะข้าวน่ะนะบ้านตอนนั้นแหละ เขาเอิ้นบ้านห้างบ้านห้างมันขุดทอคนนี้
อืม
บ้านห้างจากเคนจากเคน ตอนนั้นมันวุ่นมันว่าแหละแตกลูกผู้พายเขามันอยู่พี่เบิดผู้
โดย
ผู้เมื่อก็มี แล้วเลยบ้านที่กว้างเขาจะออกตั้งใหม่ในบ้านตัวนี้
อืม
แต่ตะกี้นะสมัยตะกี้นะเขาเอิ้นว่าสนามสนามได้แถวนี่ได้
อืม
คะสมัยพลังมาตั้ง เดินบินอยู่ในนี่สนามนี่
อืม
เลยเขาลบเขาอยู่ชิโน
โดย
ปิดเลยนะ
แต่มาฮามาพวกก็ยั่งอยู่ไม่หากระทางนะ มาอยู่นะแต่ว่าเขาเอิ้นห้องสนามสนามค่ายพลัง
โดย อืม
มันจะได้เข้าอยู่ชิโน
โดย
นั่นเนาะ
อันนี้มีแต่ว่าอยู่ตัวคนเดียวนะลูกหลานบ่ได้นั่นบ่
บ่กับมาว่านนี่ก็เขาก็ ที่เขากินเขายังเขาก็ให้อยู่แล้วเนาะบาทนี่เนาะ
อืมตะกี้เขาบ่ให้
บ่แล้วเขาห้องบ่มาไกลแล้ว
อ๋อเนี่ยนี่เขา
แต่อยู่กับเมีย
แต่กี้นั้น
มาใกล้
เขาบ่อยากชวนน้ำ
เออเขาบ่ชนแล้วเขา
เดี๋ยวนี้นั่นมีของอยู่ของกินเขาก็แบ่งแล้ว
แบ่งเลย
อ๋อเขาก็สิฮู้แบบว่าเออย่านประตูแบบบ่มีผู้หาอยู่หากินให้แบบเออพอได้นั่น
อืม
แต่กี้แบบว่าเออเขาบอกเจ้าเจ้าบ่ฟังเขา
เออ เออบ่พังเขานี่แหละ
แม่
เขาก็ให้ตอนนั้นแหละ
อ
โดยื
ม
เขาก็เลยว่าเออปล่อยให้เราก่อนเราสิไปฮอดไสนะ
ก็ให้ อืม
แม่น
แม่
เราขึ้นมาก็เอาคือเก่าแหละเนาะเขาก็ว่านั่นแหละ
โดย <laughs>
เพราะว่าเพราะว่าเพื่อนมาโต้ดอกอันนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้เขาบ่พร้อม
สายเลือดมันก็ทิ่มกันบ่ได้ดอกเนาะ
โดย
อืมเนี่ยเขาบ่พร้อมก็ก็แม่นเนาะ
โดย
ก็ปกติกันแล้วปล่อยไป
แม่น
อืม ตามใจเราแล้วเขาว่า
อื
โดย
ม
เราบ่ตายแล้วขึ้นมาก็เบิ่งคือเก่าแหละ
อืม
นั่นหรอก
โดยโดย
โดยโดย
สีเสื้อมันก็ต่างอยู่เนาะ
อืม
ที่ที่มานี่ คือ บ่ได้ย่านบ่ได้เฮ็ดดอกนาบัดนี้เนาะ พออยู่ตัวคนเดียวเด้แบบสิหาเออไปหารับจ้างรับหยังเฮ็ดอ่ากินไปหยังก็
หัก เออหักกะว่าลูกหลานกะว่า คอยยังว่าคำว่ามากับมาบ่แม่นจะให้เฮ็ดเวียกทำงานเนาะเอาลูกเอาหลาน
อืมบางลูกบางหลาน
เฮานั้นมันเอาบ่ได้ดอกเด็กน้อยนะเอาเฮ็ดเวียกดีกว่านะความอยู่ดีมีแฮงเนาะ
อ๋อ โดย
อืม
แม่นนะเด็กน้อยบางคนผู้เฒ่านี่บางคนเพิ่นก็บ่อยากเอาเด็กน้อยขี้คร้านเพิ่นว่า
อืมโอ้ย ค้านได้ ค้านเนาะ
มันแอบมันหยังบัดนั่น
เฮ็ดเวียกดีกว่า
แม่น
อืมคำเจ็บไข้นั่นจังแหล้วสิไปบ่ได้
โดย
อืม ยังเห็นเวียกนี่มันก็คือเว้าแล้วผมเคยแหละ เคยเห็นมาแหละ แต่ว่าหลายแล้วแต่ว่าเกิดเป็นคนชาตินี่นั่น ไปสร้างแต่เฮือนแต่ว่ามันถูก
อ๋อไปเอาเมียได้ก็ได้สร้างแต่เฮือน
เออแล้วกูนั่นนะ
โอ้
เมียอยู่เมืองไทยก็แล้วปึบปับ ยังแต่เทพื้น
อืม
ก็เลยมาพี่
โดย
โดย
อืมมาพี่ก็สร้าง เมียตัวตายมาว่าแล้วแต่กี่เนาะ เมียตัวเนี่ย
โดย
ในบ้านเนี่ยไผที่มีเฮือนใหญ่ครับเลื่อยได้
เหนื่อยไหม
อืม
อืมเลื่อยก็เลื่อยนั่งแล้วเนาะ
โดย
เช้าตะกี้ก็ถากบ่เป็นไม่เป็นที่เมืองไทยไปได้
แบบนี้บัดบัดนี้น่ะพ่อตู้ยังแบบยังมีมูลมีหยังยังมีแบบ ทรัพย์สมบัติอยู่บ่เดียว
บ่มีหยังเลย
อืม
เพราะมันมุนนะมันก็นั่นเล็กๆน้อยๆแล้วก็ขายเนาะ
คำผู้ชาวมาเอาบัดนี้ถือแสดงว่าเขามักเจ้าจริงบัดนี้บ่มีหยังเด้บัดนี้คำเขามาเอาเด้บัด
เออเขามักบ่มีหยัง
เพราะแต่กี้เออเฮายังมีหันมีนี่เฮาพอได้ขายได้หยังเนาะ
อืม เออเออ
มาให้หน้าตะกร้าได้แถวประตู
ยังก็บ่หลายแล้วอยู่มูลบ่เนาะยังสอง สาม สี่ห้าแล้ว
อืมเขาย่อให้ขายไปเต้งจะขายได้บัดนี้นะ
อืมเอาไว้ได้เนาะ
โอ้ย
เออเอาไว้ได้บัดนี้นะ
บ่ได้ขายมันแหละ
เลย
อืม
อืม
เหลือหน่อยบ่หลายเนาะพ่อตู้
อันนี้ก็แม่นว่าค้ากะยาแล้วอันนี้ยามัน
อืม
อืม มันเถื่อมันได้ก็มีเนาะ
โดย
อืม
เนาะบ่ได้คนบ่ตายนะ
ได้ผู้สาวว่ะ
บ่ได้มุนมั่งแหละเนาะ
<laughs>
<laughs>
บางทีก็ไว้ให้ผู้ลูกหลานเลี้ยงเนาะยกให้
เอ
แม่น
เขาบัดนี้เลี้ยง
คำว่า
อ
เฒ่าแก่
เฮาเฒ่ามานี่เฮาบ่มีหันมีนี่เนี่ยบ่มีผู้อยากเบิ่งเฮาได้ประตูเอ้ย
บ่แล้วก็ฮู้จักแล้วมี
แม่น
แมนแมน
แม่นแน่นอนต้องเรื่องน่ะเนาะ ก็แม่นอยู่ดอก
แม่น
แต่พระในวัดเขาก็ยังบ่จะเบิ่งแล้วกูมือนี่
<laughs>
อันได้มันเป็นน่ะมันเป็นไปซะก่อน
โดย
เป็นจังนั้นนี่ เนี่ยพออันบ้านดงดอกไม้นี่นี่ผ่านไปบ่ว่าที่มือนี่สิ เอามือแปดคำเนี่ยฮะ เป็นพระก็บ่ดีแล้วกูมือนี่
ที่นี่นี่
แต่แต่เก้านี่คำว่าพระสงฆ์อเนนนิพพานไปแล้วเนาะเป็นปี
อืม
กูมือนี่บ่พอสิบมือ
โดย
อยากเผาเลย
มันบ่อยากเผาเลย อืม มันเบิดมันจ้อนเข้ามาเลย
อืม
ที่โอ้ยสิไป คำว่าเจ้าราชการวันในร้อยวันโลดเนาะ
เพิ่นนั่นน่ะบ่เดี๋ยวนี้
เนาะ
เพิ่นเสียแล้ว
เสียแล้วบ่
เสียแล้ว
นั่นแหละ
ผู้เฮาไปมอบเงินให้มื้อนั้น
อืม
อันอยู่บ้านดงไม้ได้
ดงดอกไม้อะไรเสียแล้ว
โดย
เมื่อนี้เขาไปสังฆทานเนี่ย
อ๋อ
เขาว่ามือแปดคำหรือแห้งแปดคำบ่
บ่เวียงก็หากะฮู้เด้
คอยกะหาฮู้มานี่เนาะเรื่อง
ที่ บ้านนี่นะฮะบ้านเสียแล้วในพาน
ว่ามื้อนั้นเนาะพากันเอาเงินไปให้เพิ่นอยู่
เออที่มือคือว่าแปดคำนั่นเองก็จะว่าหั่นนะ
อื
โดยโดย
ม
อืม
อืมเนาะ
แม่แปดคำก็มืออื่นมาขึ้นได้แล้วเนาะ
โดย
สี่คำมานี่แหละ มันสี่มือ
อีก หนึ่งสี่มื้อ
มานี่ในบ้านก็ไปสังฆทานมันหัวยางก็ไป
โดย
บรรทุกไม้เนี่ยไปแล้ว
โอ
อ๋อ
เนี่ยพอ้นะ อืม แต่ว่าบ่เฮิงใจดีจังว่าเนาะ
ตะกี้ยังว่าเป็นปีเนาะ
แต่กี้มันบ่ได้ว่าแล้วจะว่าลืม หากอยู่ทาง ฝั่งขวาน่ะยังถืออยู่นะ
อืม
คำว่าแน่น่ะร้อยวันโลดเนาะ
แม่นๆ
อันนั้นทางอันเด้พระศรีวิไลเป็นนิพพานอยู่ดอนตาล
โดย
คนบันดุงพี่น้องทางเมียเก่านี่แหละ
อืม
คือมหานอกมหาหนุ่ย
อืมๆ
บ่แม่นว่าสิเผาได้เพิ่นว่า ก็วันชีวิตผ่าแล้วก็ลงสังฆทานเนาะ
อืม
ศพก็อยู่หัวแจกผู้เดียวพุ่นแหละ
โดย
อืม มันมืออันนั้นพุ่นแหละ มือวันชิ้นวันผ่าแล้วก็ลงสังฆทาน
อืม
ก็นั่นก็นอนอันอยู่ผู้เดียวพุ่นแหละอยู่หัวแจกผู้เดียวพุ่น
โดย
สิเผาพอเมื่อยไปจังเจ้าว่า
อืม
ฮอดร้อยวันพุ่นแหละ
รวมกับประตูเพิ่นก็โดนเติบไปเล่นนี่เนาะ
อืม
แมน
มีหลายงานแน่มื้อนี้เนาะพี่น้อง
อืม
ที่เข้ามานั่งดินนั่งหัวนำประตูเพิ่นเพราะ
อืม
โดยโดย
ว่า เฮาก็สิให้เพิ่นเข้ามาต่อกันพี่น้องเอ้ย
โดย
ให้ขอจบคลิปลงก่อนก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ
โดย
เอฟ ซี ฮักแพงทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาให้กำลังใจทางตู้พาย
แมนแมน
อืม
โดย
ก็เป็นกำลังใจให้ประตูพายเนาะบัดนี้เนาะให้เพิ่นสู้ต่อไป
แม่น
<laughs> สู้ชีวิตต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย
บัดนี้ป้าคนเดียวเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
อยู่ผู้เดียวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
หาอยู่หากินก็สำบายบัด
อยู่คนเดียวแล้วถ้ามีคนมาอยู่นำก็สิเอาอีก
<laughs> พอแล้วไปว่าเถอะ
<laughs> พอแล้วเนาะ
พอแล้วเนาะไปว่า
พอเลย โอ้ยขนาดพ่อใหญ่
เออมันบ่จักพอได้ต้องฟังไปเบื้องก่อนแบบนี้เนาะ
เออฟังมาเสียก่อน
เอาเพิ่นก่อนเนาะ
ขนาดพ่อใหญ่อันนั้นยังอยากได้เพิ่มอีกนิด
ผู้ใหญ่สุนทรเรายังอยากได้คนมาหนึ่งข้าวกินได้แล้วว่ะ
เออพ่อใหญ่ชุนทรยังอยากได้คนมานึ่งข้าวให้กินแล้ววะ
เราว่าได้
โอ้
โดย
ว่า
อันได้
โอ้ไปเที่ยวไปอยู่นี่เนาะ
ธรรมดา โดย วัด
เฮ็ดได้จะได้เบอร์เพิ่นได้เนาะ
โอ้อยากไปลิ้นน้ำลายอยู่ป่ะประตู
อ่าลิ้น
อยากไปลิ้นน้ำลายอยู่ป่ะ
เดี๋ยวแจ็คมื้อหน้าให้บ่บอยมาชอนแจ็คไปเด่นน้ำกัน
ยังวะ เออเออ
แม่นไปป่ะประตู
ไป
โอ้โดยโดยโดยอาสบายดีประตู
โดย อ่ะสิได้ขอ
อ่าสบายด
สบายดีโดย
โดย
ี
เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ มาหาพ่อตู้พายพ่อแม่พี่น้องก็ได้มีโอกาสเข้ามาเฮา เพื่อนฮอตซานเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็นั่งอยู่นั่นข้างๆนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเพิ่นว่าอยากไป เรื่องกับเพื่อนเพิ่นอยู่พ่อใหญ่ชุนทรพี่น้องเลยเนาะถ้ามีโอกาสก็น่าสิได้พ้อกันกับพ่อใหญ่ชุนทรพ่อตู้พายกับพ่อใหญ่ชุนทรนั่นแหละ เพิ่นได้เมียน้อยคือกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องอะ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องโดยสวัสดีและสบายดีโดย